ถ่ายอันนี้ถ่ายเอาคนหนังโพ้นถ่ายเอาพุ่น ดึงแยงโพ้น ชาวประมงว่าไง
ขายคุยนะบ่
ปิ้งมาบ่เดี๋ยวนี้มันกิน
ปิ้งหมา อยากว่า ล้างดีขนาดนั้น
บ่กินหอย
เออนะ บ่ได้จังเข้มแล้วถือนั่นได้
ไม่ถือมาหอย
เออมาย่านแต่เพื่อน ได้ ลงน้ำมาย่านแต่
โอเคโอเค
ได้ยังคือเอาลวงนี่
บ่มีมองน่ะมองไม่มี
ได้เนื้อเผ็ด โอ้ไม่มีมองเลยว่า
มองไม่มีแต่ไม่มีมอง นี่นี่ปิวองลงอยู่นี่ไปรถผ่านรถ
ตัวเนื้อเพีย อยู่ในมองนะอ่างย่างนะ เนื้อเพีย
หัวบ่ลวงนี่นะ
ก็ตัวมือมอง
โอ้เบิ่งเนี่ยมองปิวมาอยู่
ต้นต้นโย่ไปเอาสองงวงอยู่หันนะ
ลวงแห้งน้อย
อ๋อ
เอาคือบ่ทิม
อ๋อมันเกาะ
เอาตีนใส่เลยทุกคนเอาตีนเหยียบเออ ออกวางรถ
บ่บ่บ่
เอาเลี้ยวให้มันได้สองสอง
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวด้วยเนาะเพื่อเพื่อเฮือโง่
ยืนมือกล้องนะยืน
เอาเลี้ยวไปก่อนไปก่อน
เบิดแหละ
เอาเลยเอาเลยนะ
เบิดแล้วกู
โอ้ไข่หลัง
จับโนต่อ
ไม่สอดเชือกใส่ยังบ่
เดินเดิน
นักสวัสด
โอ้คุณนักแท้
ขึ้นนัก
จมกันแน่จึงดึงนะ ฟ้าก็บ่ได้เลยเนาะ
ลวงนี้แท้ๆลวงนี้ฮะ
ดึงหัว
โอ้ปะไหนปะไหน
เสือกย้อนมาเสือกย่างมาเลยฮะ
เบื่อจนจะเบื่อเพราะกลุ่มเลยไปขั้นกินเธอเดียวกัน โคตรมันร้ายกันแล้วมันยังเคี้ยวจุดทวนอยู่
เออ
เก็บเงินเบื้องหลายมันนะขั้นหรือกิน เทื่อเดียว
อีเมคัดนะคู่นึง
น้อยทางน้อย
โอ้ จะโดนบ่ได้ลงน้ำเนาะบ่ได้หมุดน้ำ ฮบบุลงไปตับนิดเนาะ ศูนย์ตะไม้
เลยเป็นสู้ๆอยู่อะ เป็นแค่ๆนะ
โมแมนคอนนะคอนมันอยู่ตึกเลย
เป็น
เป็นคล้ายๆแบบมี
อันโต
งาไม้
งามีหยังไงน้อยหนึ่ง
งาม สลาม
โอ้ยอันเนี้ยดอมนี่หมานน้ำเฮานี่นะมา
เออลงต่อไปเอาอีกมันยังมัน
อย่าพาวนะอย่าพาวว่าวนะ
เจ้าว่าตัวเดียว
จักว่าสิใครของยาดูจ้ะ
เออ เออก็สิไข่กว่าอยู่แล้วมั้ง
พอมันได้ตัวหนึ่งเลยได้
เออผมอยากที่มันได้จากโต
เฮ้
มีการงมคึกคึกคึก
คือคืออยู่เลยแหละ
คืออยู่ป่ะฮะ
คือคืออยู่
คึกคึก
แขกอยู่เนาะนาน นี่โอ้ย
ทันมา
โอ้ย
โอ้ดาเบิ้งครับพี่
นี่โอ้ตัว
ทัน
นานโอ้ย
ใหญ่เถอะวะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
สันมา
โอ้โหทั้ง
คือคือแบบนี้
โอ้ยม
ทันมา
ระวังบอล
กรถมกรถมกรถอ๋อ
ระวังบอลมันขาดเลย
ตัวใหญ่เนาะ
กำเนี่ยปลาอันนั้นขะแยงนะกำเนี่ย
ตัวใหญ่
มันปลากันแย่งในตัวใหญ่ๆปลากันทึ่งหมดทุกคน
ไปกัน บัดขึ้นแล้วจังนั้น สันสันเอารถปลาน้อยนะสันเอา
สั่นน้ำปลาน้อยมัน
โอ้ยยายมุก
เนี่ย
อืมโยมเมียคือ
สันมาเนี่ยอึ้ง
คือไหลมาเลยสั่นไหมข้าเจ้าเนี่ยปลาแก้ว
รถรู้จักบาท
โอ้คันสะคือตัว
มกหม่ำนี่เรา
โอ้
โย
ยนี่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 
เอออย่าไปห้ามเพิ่นอย่าไปห้ามเพิ่น
เออผมกล้าอย่าเฮ็ด
โย
อย่าห้ามอย่าห้าม
สมักกล้าแท้สิ อ๊อดตกก๊อกดวนจี้ลบจี้ลบ
พอเบิ่งเนี่ย
เป็นไดเป็นไดหมานหมาน
นี่ดิเอาเอาเอา
อ๋อ
หอยทายเนาะ
ปานบุ
หมดแล้วลืมจีน้ำพิมพ์ในโอ่งโลกเมื่อจังจี
ใหญ่กว่าหอยทายอยู่นะฮะ
ยังอยู่เนี่ย หัวเอ้า
มันนอกมันมึงทิมแล้วปะ
มายังก็
หอยซ้ายหน่อยนะ
เอ๊ะคุมชนูนนี่
เอาวางมันเลิกนี่อยู่ที่ ผู้ว่างกันมันเลย
เลิกอยู่เลิกเลยเลิกอยู่โตหูเฮาฮะ
ถอยเรือไปไหนสั
<laughs>
ถอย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 เข้ามาก่อน
นั่งแน่
น้ำหมดหรือจังใด
โอ้
เอามาเอามาก่อนโอ้ออกไปเลยนี่
ว่าอยู่มันคือแลบจุบแบบนี้
เสียเบิดนี่ แต่เสียเอาล่วงคักๆครับ
เอาเอาได้
ฉันได้เป็นมือกล้องอยู่
เขาก็ว่าอยู่แล้วจะเป็นมือกล้องนะตอนนี้
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
สิจับคูหน้ารถบ่
อืม ล่วงมันจะถือว่าปั่นมันน่ะขึ้นเทิงดอก
กล้องมันคือบ่พกกรอบโฟกัสโอ้ยกล้องโลเด้อวะ
เห็นแล้วตัวนึงนี่
อ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
<laughs> มือ
มียังไง
โอ้ยฟ้าฟ้าไปบ่
ยัง
โอ้โหพี่
เป็นนั่นลูกมันนะ
เด้ครับปลาปั่นนะ
หนึ่งตัว
ไปเก่งไปเก่ง
ยังขึ้นต้นนั่นน่ะขึ้นหรอกไหม
เดี๋ยวพ่อดึงไว้ได้โอ้ยไว้กันรุ่นดีกว่า
โอ้ยปลาตะทงตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ
โอ้พอดีคือโอ้ย
ถอนมาเลย
พอน้อยพอดีแก้
จ๋า
มกมกมก
จ้ะ
ไปจนจอบเลขละ
จับมือ
เนี่ย
อันนี้มือถือกันโมโอดึงตลอดการเลยดึงมัน
ยินว่ามือกล้องนี่กะฮู้เลยว่าบัตรมันบ่ถึกกับปิดแล้วว่าบ่เอาแล้วว่า
บุเต้น
เอา เปิดเพลงสด นี่ฮะนี่
เฮ้ยเต้นแล้ว
กรุ๊ปนะฮะ
ตึบตึบ
นี่นี่นี่โอ้เบิ่งมันกินเต้นดีเถอะเบิ่ง
ตึบตึบ นี่บ่
นี่นะตัวเดียวนี่ เต้นขนาด
ว่ามีตัวเดียวเต้นดองดองแดงดอง
เต้นตามกรุ๊ปเต้น
โอ้ อะไรอ่ะ ติดรถนอนยากเลย
นั่น นั่น นั่นว้า
โม่มี ได้ปลาน้อยวะ
ว้า
น้อยหลายขนาด
ใส่กระตาใส่กระตาจะมก
ว้าจังหวัดหลายมาจัก
สัญญาณตรงกลาง
นิดจีรี
ปานจีอยู่ในสูง
ซอยม้อย
เห็น
เป็นไปบ่ได้นะ
โอ้
โอ้ย
เอาต่างยังข้อที่สอง
ต้มนะ
อ่ะฮอนฮอนฮอน
เป็นแล้วโบโลกอีหลีเห็นบ่เอิง
อยู่ในช่วง อยู่ในช่วงท่อช่วงนี้ท่อเลย
อืมเมื่อยเมื่อย
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่
ฮะ ลิ้นซ้ายลิ้นซ้าย
มักกะตี
แน่งบ่เป็นจักเทื่อ โอ้ไปเล่นมาเบิ่งมาขี้หยอดขี้ย้อยก่อน พุทธสร้างก่อน นั่นมีเทคนิคจกลงไปสักวับวับวับเอาขึ้นมาน้ำออกจ้า
เออเป็นเฮียนสูงขุดค้นบ่อแห่เนี่ย
เออเออ
ขยแยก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 
เฮ้ยเอาอยู่เฮ้ยเอาเลย
เออ
มื้อนั้นครับ
เอิ้นฮะเนี่ย
โอ้ยเงียบเลยเนาะ โอ้ตีนจะนั่นเลยนะ ตีน
นั่นแหละปลาล่องหน
โอ้ยตัวเดียวนี่
อ๋อตัวปลาเป้าตัวเดียว
เด้ปลาอะไร
ปล่อยซะดอก
ซะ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 
เอามาเป้าจีเสียบไปใช่
เอาเงี้ยจักดอกให้เอาปลาตัวเดียวถึงก็พอละโอ้มียังไงเนี่ย ห่วงขนาดโอ้ เอาได้ได้แล้วบอกกัน
เอาแยกไว้ได้
เยอะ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 
มือกล่องป้าเองจับปลามาได้เลย
ขึ้นเฮ้อขึ้นเฮ้อ
เอาไหม
อ๋อถ้ามันยากไงได้
บ่ถ่ายปลาแล้ว
จับปลาตัวใหญ่ก็บอก
ขึ้นเฮือนี่
นอกไอ้นอกมา ไอ้นอกมาเด้อ
บอกแล้ว